สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทั่วโลกครับ ลุงจิมมี่พาเที่ยวนะครับโอ้โห นะครับวันนี้ขนมาเต็มคาราเบลอีกแล้ว
ก็ถือน้ำมา แล้วครูก็ซื้ออาหารมาเรียบร้อยเลยไป
ไปเดิน
มาไหวไหมมา
ไหวอยู่ปะ
น้ำมาเพราะว่าซื้อน้ำไปหลายแพ็คเนาะ ซื้อมาจ้ามาไปอย่างนี้เลย
นี่แหละ
ข้าว
ชีวิตยูทูบเบอร์ก็เป็นอย่างนี้นะครับต้อง
นี่ค่ะ
มือหนึ่งต้องถือโทรศัพท์หน่อย
เรียบร้อย
วันนี้โอ้โหฝนเพิ่งตกใหม่ๆเลยนี่ นี่ ทุกท่าน โอ้นี่ไง
ฮะ
โอ้ย
เอา
เราเจอแล้ว
เออเอา
เราเจอแล้ว เจอรถแล้ว
ระวังหลุดเด้อ
ไม่รู้ เรามีวิธี
เข่งเราก็มีนะเข่งก็มีมันถึงจะไม่หลุดลงไปนะเข่ง
ฮะ
เอาเข่งใส่มันถึงจะไม่หลุด
นี่ไงเราก็ใส่นี่ไง
อ่ะอันนี้อันหนึ่ง แล้วมะกอโอ้เดี๋ยวถือก็ได้เดี๋ยวมะกอเดี๋ยวหลุด
ไหน
นี่ไง หลุดไหม
ไม่รู้ โอ้ต้นไม้แบบเขียวชอุ่มเลย วันนี้นะครับ เรามาหลังจากที่ฝนมันตก เสร็จพอดีเลยนะนี่
อ่ะไป
อ่ะแม่ครูมาขึ้นรถ
โอ้เดี๋ยวมันจะสะเทือน
มาขึ้นรถขึ้นรถไป
ไม่กล้าขึ้นแล้ว
เอาขึ้นขึ้น
ไม่กล้าขึ้นแล้ว มันสะเทือนนะคุณจะไปไหวเหรอ ไหวไหมล่ะ
ไหว
อุ้ยไม่กล้าทำหรอก กล้าไม่กล้า
ไปเดินโทรศัพท์ดูให้ FC ดู <laughs> นี่เพิ่นเริ่มแข็งแรงนะครับดู ผิวพรรณอะไรเริ่มดีขึ้น นะครับ เริ่มแล้วครับ
ก็ดีอยู่แหละแต่ว่ามีแต่แบบอะไรล่ะ แต่สารเคมีค่ะเนาะใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวมันก็
เข้าไปในสุขภาพนะวันนี้ก็
เราต้องอยู่กับเขาให้ได้
สีนะวันนี้
โอ้ดูลมครับดูลม
สีแล้วก็สแกนโอ้โห
นี่ ดอกสีม่วงนี่กำลังเป็นดอกเลย นี่เขาเรียกว่าดอกม่วงใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
ยินดีต้อนรับ
ก็เยอะแยะเลยคุณ
คืออะไรอ่ะ
นี่ ดอกอะไรนะนี่
อ๋อ
นี่
ไม่รู้
โอ้ไม่รู้
มันตระกูลเดียวกันกับไอ้ใบเงินใบทอง ตระกูลเดียวกันกับใบเงินใบทอง
คุณนัด3 โมง เวลาเท่าไหร่
สาม
เดี๋ยวนี้
ใช่
เอาถึงแล้วเหรอ
เขาไล่รอเราแล้ว
เอาเหรอ
เขาบอกว่าหาแนวกินแรง
เราก็บอกว่าหาของกินแซ่บๆ เรารู้แล้วว่าเขามีนองของกินนะ เขาบอกหาของแนวกินแรงเรารู้ว่าของแซ่บๆเรา
เอากระเป๋ามาวางไว้กระเป๋านะ กระเป๋ามา นี่
ไปเลย
เราต้องใช้เครื่องทุ่นแรง
อันนี้ไม่วางนะเนี่ย
เดินก่อนเลย อากาศดีดีทำไมลุงจิมมี่ถึงอ้อนเป็นครูอยากมานะ
โอ้ยมะม่วง
ถ้าเรานอนในห้องมันก็ได้อยู่พักผ่อนได้อยู่แต่มันก็ดูแต่โทรศัพท์
แม่บอกว่าทำไมแม่แม่ครูนอนอยู่
อุ้ยนกนกนก โอ้ยนกไอ้นั่นตัวนี้นก
อะไรทำไม
ขมิ้นเหลืองอ่อน
ฮะ
นกขมิ้นเหลืองอ่อน
โอ้ยน่ารักมากเขาจูจีกันเลยตะกี้นะ
พันธุ์นี้เริ่มหายากแล้วเด้อ
ตัวเล็กๆเลย
นกขมิ้นเหลืองอ่อน นี่ ไปแล้วจับไม่ทันครับกล้องจับไม่ทัน หลายคนคอมเมนต์มาว่า นัทเตี๋ยวเป็ดเป็นคนที่มีน้ำใจ พี่เพชรเป็นคนที่มีน้ำใจ นะ ผมดูตั้งแต่เริ่มแรกแล้วครับใครที่ ประมาณว่าผมดูแล้วมีน้ำใจผมรู้เลยครับ ดูตารู้ใจเลยครับนะ ดูความประพฤติแรกๆผมรู้เลยครับไม่มีเงื่อนงำเลยนะครับสองคนนี้ นะครับ ดูยังไงก็คือคนจริงใจเลยนะครับคนที่ไม่จริงใจดูยังไงก็รู้ครับ นะ ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครมีแต่ให้ครับ นะครับมีแต่ให้ พี่นี้นั้นมีแต่ให้ นะครับ ขนาดเวลา เฮ้ย นู่นมาแล้วนู่น ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เฮ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ตั้งแต่วันนั้น จนถึงบัดนี้ หัวใจของพี่เรียก หาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืนมีของเก่าขายไหมครับ มีขวดมีลังกระดาษไหมครับ มีไหมครับ มีขวดมีลังมีขวด กระป๋องกระแป๋งมาขายไหมครับ
ตอนนี้กำลังมีประเด็นเรื่องมีช่องใหญ่เขาขายช่องไปตกอับขนาดนี้เหรอ
นี่ไง
ขายช่องไปแล้วตกอับขนาดนี้เหรอ
ตกอับขนาดนี้ครับจริงเรื่องจริง
ก็ได้มาเก็บของเก่าใช่ไหม
อ่ะ ใช่มาเก็บของเก่า
อย่า ห้ามด่านะ
ไม่
ห้ามด่านะ
เอาลุงจิมไป
ห้ามด่านะ
แน่ถือ เดี๋ยว
เราตะกี้เราไม่กล้านั่งเลยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะลุงจิมนะบอกว่าไม่ต้องซื้อกับข้าวมา
เราไม่กล้านั่งเลย กลัวลุงจิม
ด่าคนนุ่น
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
โอ้ ย
ปล่อยให้หัวถิ่มซะบ่เว้าหลายความแต่
นี่ไง นี่ไงฝีมือเห็นไหม
โบกมือไปโอ้
กินเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปเนี่ยเร็วๆสิเร็วๆสิ
คอยค่าโทรศัพท์อยู่นี่ กูจะถิ่มลงน้ำซะบ่เนี่ยฮะ
อุ้ยไปไหววะเนี่ย
เสียลงไหหน้าบ่
ไปไหนวะเนี่ย
เพชร
ฮะ
ไปอยู่ไหนล่ะ
ไทยอุดรช่วยแม่
ฮะ ฮะ
นี่แหละเนาะความคิดถึงเขาก็อย่างนี้แหละนี่
ทำกับข้าวอยู่
นั่นเฮ
ไม่เจอกัน
คิดถึงนี่
กับขา
นานคิดถึงจังเลย
บ่แมนเพลงเจ้า
เจออยู่ทุกวัน
วะ
เพลงเจ้ามีเพลง
โอ้ลูก
รถด่วนขบวนสุดท้าย
รถด่วน เออมันท้ายแล้ว
แม่นบ้าล่ะ
<laughs> พอแล้วมั้ง
โอ้บอเอาแล้วสาว
ดูเจ้ากาแฟเจ้ากาแฟดูเจ้ากาแฟ
ฮะ
ฮะ
กาแฟ
อยู่ทางไหนไปนะไปนู่นไหมสำนักงาน
กาแฟ
ไป
นี่เดี๋ยววันนี้หนูจะพาแม่ครูขึ้น
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
ไปหาดหนู
คฤหาสน์
ไปเหยียบกาแฟเลย
บอกแล้วว่าอย่าไปจัดเก็บไม่ให้สร้างความลำบาก
ฮะ
คฤหาสน์100 ล้าน
หนูก็บอกว่าไม่ให้สร้างความลำบาก
ลำบาก
อุ้ยดอกอะไรนี่ดอกอะไรนี่
มือพี่เองแม่เองนะ ก็มาฝากแล้วเนาะอยากให้กิน
เอ้ย นัด ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเจ้าเคยกินไหมนี่
เมื่อวานนี่
อะไรอ่ะ
ในมือแกนั่น
หยิบลงไม่ได้
นั่นในมือแกนะ
เมื่อวานนี่ลืมเอาลง
เนี่ย
เจ้ารู้ไหม
มะม่วงกวน
เจ้ารู้ว่า
กินเลยนะ
ก่อนที่จะเอากินได้เลยก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาล
เจ้ารู้ไหมมะม่วงนี้มาจากไหน
ฮะ
นะไปเก็บตัวนี้แหละ
มะม่วงมาจากไหน
อยู่น
ไม่เหรอ
มันเป็น story อยู่นะ
า
เหรอ
อยู่นา
อยู่ในนา
อ๋อ
และแกไปเก็บมะม่วงเนี่ยแกก็เลยป่วยเลยนี่
มาเลยของเราเลย
เหรอ
วันนั้นแหละวันที่ว่า
เพราะว่าอยากเก็บไปให้เพื่อน
โอ้ยเนาะนั่นมันรักลุงจิม
อยากทำวันนี้แหละ
เอ้
จริงๆ
ยเอ้ยกาแฟ
เอามันกลับนครพนมด้วย
ค่อยไม่ได้อยู่นครพนม
ที่คิดถึงแล้วมาฝากมา
เออ
เอามันกลับมุกดาหาร
ถึงก็แกะกินเลย
ค่อยอยู่
ด้วย
นะวัน
มุกดาหาร
เอามันกลับมุกไปด้วย
เออ
กาแฟ
ไปเป็นคนมุกไหม
กาแฟค่ะ ตัวหญิงหรือตัวไฟ
ผู้หญิง
กาแฟจ๋าลูกกาแฟ
พ่อมันขายกาแฟอะ
กาแฟกาแฟกาแฟกินของแม่มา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 แม่มะม่วงมาให้มา
กินไหม
มามามาลูกอ่ะ
แซ่บ
โอ้โหเป็นยังไง
ไม่รู้กล้องเห็นเขาหรือเปล่านะคุณ
เป็นไงเป็นไง
<laughs> ไป
หมา
โอ้เห็นแต่ขา
มีขวดมีกระดาษไหมครับ
เสียงดังยังไม่ได้ตุนไข่เลย
มันเป็นมะม่วงอันนั้นนะ
มีไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีเมียเก่าเอ้ย
มะม่วงป่าผสมมะม่วง
เดี๋ยวไปดูไทยอุดรไป
มีเมียเก่าผัวเก่ามาขายไหมครับ ฮะ
มันเป็นมะม่วงอะไรนะมะม่วงหลายอย่างปนกันนะ
ไปแล้วนะครับ ทิ้งเราไปแล้ว
เร็วมาหา
ทุกท่าน โอ้โหนี่โอ้
ลุงจิมเข้ามาดิ
มาทางนี้ก่อน
โอ้
ลุงจิมเห็นอะไรบางอย่างที่บ้านหนูที่ลุงจิมยังไม่เคยเห็น
เอาพ่อ นี่มาก่อน มา
โอ้โห
สวัสดีค่ะน้อง
มาเร็ว
โอ
แก้วสวัสดี้ค่
ลุงจิ
ฮะ
ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
มยังเข้าบ้านหนูไม่ครบ
เหรอ
สวัสดีค่ะ
ลุงจิมมานี่
เร็ว
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ขอให้ FC ได้ดูได้ชม
สวัสดีค่ะ
ดอกไม้งาม
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะสวยๆ
อันนี้มาจากกกอกนะ
ๆอุ้ยมีต้นตดหมาด้วยนี่
นี่
น้องสวยสวัสดี
นี่ไง ไอ้กาแฟ มันเป็นยังไงอย่างเมื่อน้ำเนี่ยนี่
นี่
นะคะทุกท่านนะคะอุ้ย
ลุงจิมหนูมันมีของมีค่า
เอาตัวนั้น
ของลุงจิมอยู่
เออ
เขียวอันนั้น
ในบ้านหนูอัน
ยังมีคาอยู่บ่
เอายี่ห้อเนี้ย
มาเอาวางไว้ก่อน
เนี่ยขนของเขา
ตัวเนี้ย
เดี๋ยวค่อยมามานี่ก่อน
บ่ หมาจะไม่กินบ่
บอกมานี่ลุงจิมมานี่ก่อน
หมาไม่กินบ่
ไม่หนูมีของมีค่าอยู่ในบ้าน
นี่
ว้าว
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ
สวัสดีครับ
นี่ มีขวดมีกระดาษมาขายไหมครับ
มี
เอาผมจะเอามาแลก
เอาขวด เอามาแลกป่ะ
ผมเอาน้ำมาแลกเอากับข้าวมาแลก
โอเคไป
เดี๋ยวเข้ามาเข้ามา
ขวด
จะเอามาแลกไง
เร็ว
เอา
<laughs>
ผม
เออปุ่นอ่ะ
นี่ผมจะเอากับข้าวเอาน้ำมาแลกเอ
โอเค
เอาโอ้
าเมียเก่าผัวเก่ามีไหมครับมีเปลี่ยนไหมครับ
ย
โอ้อันมันต้องไปตลาดกลางคืนด้วยนี่
โอ้ยบอกว่าให้อย่าซื้อมา
โอ้ยอย่าซื้อมา
นี่
คนนู้น
ลุงจิม
น้ำกินมากเพิ่นก็บอกเอาน้ำไปแทนน้องหน่อยเพิ่นว่า
ซื้อมาเห็นยังกับข้าวมี
ไป
อ้าวกาแฟ
นั่น
ไฟ
แก
มันเป็นจังไดนี่กาแฟเอ้ย
ไม่อยาก
กาแฟ กาแฟกาแฟ
เอาแล้วโดนไม่อยากทัก
พอแล้ว
หนูอ่ะ
พอแล้วกาแฟกาแฟ กาแฟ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 
มัน
พอแล้วกาแฟ
ไปลุงจิม
พอแล้วลุงยอมแล้ว
ลุงจิม
ยอมแล้ว
เขาเหรอไม่อยู่
โอ้ ยอมแล้วโอ้ย
ไม่จะพาลุงจิมไปดูของที่สำคัญแล้ว
เจ้ามาช่วยค่อยก่อนนี่
ไอ้เรื่องแม่ดิ
โอ้ย โอ้ยขูดเลยอ่ะ โอ้ยไอ้กาแฟ
มันดื้อ มันนึกว่าอะไรนี่ ไป
ไปเดิน
ดูของสำคัญของลุง
โอ้ย
ทำไมออกมาลูกแม่เร็ว หนูไม่ต้องอายหรอก
ไปเร็ว
กาแฟเจ้าอย่านะ พอแล้ว
มาสวยสวยสวยมาไป ไปแล้ว
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
เอาทำไมมันมืดน้องอ่าน
สิไปแย่งหยังมันมืดจังสิ
มานี่มานี่มานี่ลุงจิมมาดูอะไรนี่
อะไรอ่ะมันส่องไปแล้วมันจะ นั่นหรือเปล่า
ไม่
นี่หยังล่ะ
ลุงจิมดูนี่
รถ
นี่ นู่น เห็นไหมว่าอะไรฝีมือใครนู่นน่ะ
โอ้รูปอ่ะ
หนูยังเก็บไว้อยู่เลย นี่ปู่หนูนะลุงจิม
อีกคะ
มาอีกแล้วอะไรนี่ตัวเล็ก
เต็มปะนี่
ทำไมมีอโรมาสวยจัง
อันนี้มันขี่ไม่ได้บ่
อันนี้ปู่
มันขี่ไม่ได้หรอบ่
แบตมันเสีย
อโรมาสวยจังเลยหอมเลยนะอ
เหรอ
เดี๋ยว
โร
นี่
วันนี้จะพาขึ้น
มาน่ะโอ้มีวันเกิด
โอ้รถคันนี้
สาธ
คฤหาสน์ชั้นสอุง
ปกปักรักษาลูกหลาน
รถคันนี้นี่เป็นตำนานเลยนะนี่
มีแต่โชคลาภเด้อ
นะ
รถตำนาน
ใช่ต้องเก็บอนุรักษ์ไว้เนอะลุงเนาะ
โอ้ยรถตำนานเลย
ลุงจิม
ห้า
ทนมาก
นี่อันนี้ก็ตำนานนะ
มาที่นี่ตอนไหนก็สุขใจเมื่อนั้นนะทุกท่านนะ ขอบคุณน้องสาว แล้วก็น้องชายนะที่น่ารักที่ ยัง นะ รักแล้วก็ห่วงใยพี่ชายคนนี้อยู่นะครับก็โอเคก็ขอให้ธุรกิจของน้องนะครับ แล้วก็ครอบครัวของน้อง นัทเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ไทยอุดรเด้อครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FC เดี๋ยวมีคลิปต่อไปให้ดูนะครับสวัสดีครับ เราจะอยู่ซุ้มที่สองนะครับ เพิ่นเลือกให้นะซุ้มที่สอง มาแล้ว มาแล้วบ่ โอ้ มาแล้วมาแล้ว แม่ครูก็ประมาณนี้ครับนี่
สวัสดีพี่สมบัติครับ
ขนมาเต็มคาราเบลอีกแล้ว
นี่เต็มเลยจะเต็ม
น้องบอกว่าไม่ต้องซื้อเด้อ
บอกไม่ต้องซื้ออะไรมา
เหมือนเดิม บอกไม่ต้องซื้อนี่คือต้องซื้อ
บอก อยู่ <coughs> จะสิพายกินกับข้าวบ้านๆเนาะนี่ไหม
หืม ใช่ใช่ใช่
แบบตำผักหลายๆนี่ก็เตรียมผักไว้ให้ แม่ครูลุงแล้วนี่
ปกติแล้วเราก็จะประมาณว่าเราก็ไม่อยากมากวนเท่าไหร่
มาโลด
นะ
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
บ้านเรา
ใส่เสื้อมาสามตัวค่ะ เพราะว่า
สุขจริงอิงกระแส
ห้อง เย็นมาก
ทารา
นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า
ปลาบูทอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สะอ่อนเพิ่นน่ะเบิ่งดูเนี่ยกินเพิ่นน่ะ
นี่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 มีส้มตำอีกส้มตำอีกยังไม่ตำ
อ้าเงะอยู่
ให้น้องนัทเขากิน ให้ทำน้องนัทเขาทำ
ดี โอเคอันนี้สูตรส้มตำ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกท่าน
นี่
อันนี้เป็น
สวัสดีครั
บักม่วงบักทั่ว
บ
อะไรนะมะม่วงอ่ะคุณ
บักม่วงบักทั่ว
อ่ะคุณอ่ะ
นี่อันนี้ก็โอเค
มะม่วง